โอ้ยไทยอยู่คนเต็มเลย
ค่ะระหว่างที่แอดมินีนะคะนั่งที่กระท่อมสูงนะคะ
โอ้ก็มาก็ปอสิอัน
พอมาตอนเช้าก็ไม่เจอพี่ทนนะคะ
ตัวย่อยๆเนาะเป็ด
พอแอดมินีนั่งอยู่นานหน่อยนะคะประมาณ2 ชั่วโมงเลยเนาะ
จ้ะ
แอดมินีนั่งได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะท่านผู้ชม ลูกสาวของพี่ทนนะคะก็ พาพี่ทนนะคะมาที่กระท่อมสูงนะคะก็พอดีได้เจอกันนะคะกับพี่ทนนะคะซึ่ง งวดที่ผ่านมานะคะ พี่ทนก็เสี่ยงเซียมซีได้ตัวไหนคะพี่ทน
ได้36ตอนนั้นนะ
36เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ไอ้กบนามันได้39ตอนนั้นมันได้ ทุกเลยกบนา
จ้ะเต็มๆเลยเนาะพี่ทน
ครับมันเต็มเลย
จ้ะ
มันนี่ก็
งวดนี้พี่ทนจุดได้หรือยังคะ
จุดได้แล้ว
ตัวไหนเนาะค่ะ
ตัวอะไรถูกไม่รู้เนาะ
จ้ะถูกไม่ถูกไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า
<laughs> ไม่รู้ ถ้ารู้อย่างนั้นรวยแล้ว
แต่ จ้า
<laughs> จุดได้
รวยเลย คนนั่นแน่
185ครับ
จุดได้185เนาะ
ครับ
แล้ว
ซิมซีได้53
เซียมซีได้53
อันนั้นเอง
อันนี้คือเย็บหมวกใช่ไหมคะนี่
เยี่ยมหมอ
เย็บหมวก
กำลังซ่อมหมวกอยู่
<laughs>
ก็พี่ทนก็ให้ถูกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะเสี่ยงเซียมซีก็ได้36 6กับ3 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ได้เยอะไหมคะพี่ก็ถูกใช่ไหมคะ
ได้โอ้ได้10 บาท
โอ้ได้ 10 บาท
เขียนไว้เฉยๆ500คูณ500มันได้ซื้อ <laughs> 10 บาท
โอ้ ได้10 บาท
ครับ
จ้ะ ได้เลขล่างใช่ไหมคะ
เลขล่าง39
ได้เลขล่าง39แล้วทีนี้ พี่ทนฝันว่ายังไงนะคะเมื่อกี้นะคะเห็นพูดบอก
โอ้ฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
ฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
ครับในหลวงในรัชกาลที่10
โอ้
ฝันเมื่อคืนผมไหว ให้ฝันเห็นในหลวงบ่มีบุญบ่บ่
มีแหละค่ะลุง ฝันดีค่ะ
มีบุญครับ
แอดมินลุงด้วยพี่ด้วยนะคะนี่
ครับ
เอาที่สบายใจ
แต่ว่าที่
ฝัน
พอบอกว่า ผมถามว่าทำไม ไปดูที่วัดบ้างครับพระเจ้าแผ่นดินว่าข้าพเจ้าไป 2-3 รอบแล้วเขาว่านะพระเจ้าไป 2-3 รอบแล้วมันจะออก 2-3 โมง
อ๋อ
พระเจ้าก็พูด
ข้าพเจ้าไป 2-3 รอบแล้ว
ครับก็พูดนะ
อืม
ถามเขาก็พูด
พี่ถามว่าทำไมไม่ไปดูที่วัดมั่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับประมาณนี้ครับ
วัดไหนเนาะค่ะ
นี่วัดบ้านจบกนะ
อ๋อวัดบ้านจบกบอกค่ะ
ครับ พระเจ้าแผ่นดินก็ตอบว่า ข้าพเจ้าไป2-3 รอบแล้วเขาว่า ครับนั้นเขาก็
อ๋อ
เดินไปพอเดินไปเยี่ยวนะ
จ้ะ
ก็ใส่ชุดสีกากีเหมือน
ใส่ชุดสีกากี
ครับเหมือนครูเหมือนนายกนะใส่ชุดกากี
อ๋อ ค่ะ
คนเยอะเต็มเลยนะตรงนี้นี่นะตรงกระท่อมนี่
อ๋ออ๋อที่กระท่อมสูงเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวมาที่กระท่อมสูง อ๋อคนเต็ม
ว่าไม่เคยฟันเห็นว่าไง มันแก้อะไรมันออกเลยพระเจ้าอยู่หัวบ่13บ่หรือ10บ่
เลขพระเจ้าอยู่หัวอะไรนะคะ
โอ้ย13นะพระเจ้าอยู่หัวไอ้เลขนั้นยังไม่ออก
11331อย่างนี้บอกคะ
131 13 1001เนาะเขาเกิดพ.ศ.อะไรนั่นเนี่ย
แอดมินีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ถามเพื่อนเขาว่าพ.ศ. 2495ว่า2495ก็มันก็69เนาะ
อ๋อ2495
95 กันลบ
เกิดพศ 2495
69
63
69
ลบ64
ไอ้กู69ไปบน65นะ
อืม
ผมบน95นะบน93
จ้ะ
70ถ้วนพรหมให้บ่93
อืมพี่ทนก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชม ฝันเห็นในหลวงนะคะ
ในหลวง
รัชกาลที่10นะคะมาที่กระท่อมสูง
การที่ ครับ
ค่ะพี่ทนก็ได้พูดคุย
ว่าตื่นขึ้นมาโอ้ยไม่ฝันเห็นในหลวงเลย
ฝันตอนไหนคะ
ครับ เมื่อคืนนี่ครับ
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันออกเลขอะไรออกพศเขาว่าพศอะไรในหลวง
ถ้าท่านใดรู้นะคะก็เม้นมาได้เลยนะคะท่านผู้ชมแอดมินีไม่รู้นะคะว่าพศเกิดของ ในหลวงนะคะรัชกาลที่10ไม่รู้ว่าพศอะไรนะคะถ้าท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับ
กับพี่ทนนะคะที่
ใส่ผมว่า ออกเลขพศในหลวงเลย
ฝันเห็นนะคะ
พอ
เป็น
2495ก็มันออก24แล้วข้างหน้าเนาะ
จ้ะ
ข้างนั้นข้างหลังก็ออกแล้ว95เนาะ
ค่ะ
มันออกอีก ใครจะไปรู้เนาะ
ก็ไม่แน่เนาะค่ะเนาะ
ครับไม่แน่ครับ
จ้ะ ก็ถือว่าเป็นฝันดีมากเลยนะคะฝันเห็นเบื้องสูง ฝันดีค่ะ
ถามว่าโอ้ผมจะถูกลอตเตอรี่บ่ฟันในหลวงนะ
จ้ะ <laughs> ซื้อไว้หรือยังคะพี่
ยังไม่ซื้อดอก
อ๋อยังไม่ซื้อเลยบ่
ครับยังไม่ใครไม่มาเลยนี่
อืม
ลุงมีบุญมากเลยฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ทุก
ไม่ได้ฝันเห็นง่ายๆนะคะนี่
จ้า
69
ทำไม69 บอก95
เก้า
69ในหลวง
อืมค่ะฝันเห็นเมื่อคืนสดๆร้อนๆจ้ะหลังจากที่จุดธูปไปแล้วเนาะ
สดๆร้อนๆเมื่อคืน ครับ
จุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็เสี่ยงเซียมซี
969
พอมีเมื่อคืนนะคะก็ฝันเห็น
ในหลวง
ในหลวงนะคะ
รัชกาลที่9
จ้ะ
โอ้มันตึก
รัชกาลที่10
รัชกาลที่10
ครับ
จ้ะ
เหมือนเขาสดๆเลยเนาะเหมือนในหลวงสดๆเลยก็พอแต่
โอ้
ชุดสีกากีนะ
จะเป็นใส่ชุดสีกากีมาที่วัดที่กระท่
ครับ ที่กระท่อม
อมสูงเนาะ
ครับ
คนเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
คนก็เขาเดินตามก็เต็มเนาะ อะไรเขาก็เรียกอะไรองค์ครักจันทร์องค์อะไรก็
อืม องครักษ์จ้าองครักษ์
เขามาเต็มแหละมาตามลงในหลวง
อ๋อค่ะ
ละเด้อไปเบิ่งเอาเด้อ
ใน
เท่านั้นเองคันเท่านั้นเลย
อ๋อฝันแค่นี้เนาะ
ครับตื่นกันมาแล้ว ว่าฝันเห็นในหลวงจำได้แม่นอยู่
จ้ะถือว่าฝันดีมากนะคะ จ้ะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะดู ตัวเลขธูปนะคะที่ พี่สุทนนะคะจุด ต่องวดนะคะหวยออกแล้วก็จุดต่อเลยนะคะ ก็จุดได้นะคะ1185นะคะ แล้วก็ตัวเลข CMC นะคะCMC ก็ได้53นะคะ53นี้คือ เข้าหลายสำนักอยู่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขชนกันนะคะ หลายที่นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะพี่ทนก็จุดได้36นะคะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะจุดต่องวดแล้วนะคะได้แล้วนะคะ185กับ53ถ้าชอบก็ซื้อนะคะไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม กับตัวเลขพี่สุทนนะคะ กระท่อมสูงบ้านจะบก บรรยากาศนะคะบริเวณกระท่อมสูงนะคะ ร้อนมากนะคะท่านผู้ชมคะ แอดมินีก็ขับมอไซค์นะคะมาด้วยกัน2คนนะคะกับ นุช channel นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีโชคดีรวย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 นะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ